มาอะไรกันมาเนี่ย โอ้แม่เจ้าโอ้ ชิคเคอะไรวะเนี่ยชุดเกราะนี่มาอะไรวะ ดาบอะไรวะ เออที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไอเจ็ตแมนชื่ออะไรวะไอ้ก๊อตปะวะ เออมันน่าจะเรียกเติมว่าก๊อตอะ ทีมเรากูมาทิ้งไว้ไหนวะเนี่ย โอ้แอนิเมชันเรากูมาทิ้งไว้ไหนวะเนี่ย อาวุธธนู อะไรไทเดน อะไรวะเนี่ย โอ้กลับมาซะด้วยโอ้น่าจะมีเรื่องสนุกให้ฟันนะ ไอ้ปลาทองเอ็นชาสามสิบสอง อะไรวะเนี่ย โอ้ยฝนตกซะด้วยกูว่าน่าจะมีลางร้ายแน่ๆนะลางร้ายอะไรโชว์มาดิ
<laughs> แหมแหม เอ็งคิดว่า ข้าจะลงไปง่ายๆขนาดนั้นเลยหรือเหรอ ไม่ต้องห่วง ข้าจะให้เจ้าได้สนุกอะไรสักนิดสักหน่อยก่อนจะเจอกับข้า
ไม่ขอปฏิเสธกูอยากเจอกับมึงเลย มาดิ มาดิไอ้ ขี้กา
ช่างแม่งเลยอย่างแล้วกัน พูดตรงๆข้าเบื่อที่ต้องเถียงกับเจ้าเรา เจ้าจำครั้งแรกที่ข้ากับเจ้าเจอกันได้ไหม เป็นความทรงจำที่ห่วยแตกชิบหายเลยนะ
เออกูก็คิดอย่างนั้นแหละ
และถึงเวลาที่เรา จะมาสร้างตำนานใหม่
ฮะ หมายความไงตำนานใหม่
เอาละเริ่มกันเลย
เฮ้ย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 มึงลงมางี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเจ้าคิดจะหนีไปไหน เอาละฟันก็สิแน่จริงอะ
ผมขอมากูจัดให้เวน เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฉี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 ย
เอ็งคิดจะหนีไปไหนกลับมานี่
ข้าอยู่ไอ้โง่ดิโอ้ยหมดแอนิเมชั่นโอ้โคตรเฟี้ยวเฮ้ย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 อะไรวะน่ะ เฮ้ย โอ้ยติด damage ติด damage ติด damage โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย เลือดโอ้เลือดเลือดสามแถว มา ก็มาดิไอ้ก๊อตก็มา ก็มามาเลย โอ้เลือดแทบไม่ลดโอ้ย โอ้เกาะแม่งยังโหด เอาเกาะไอ้กูผิดอันแล้วเอาเกาะไอ้กูผิดแล้วเอาเกาะที่มีคนให้กูแล้ว อะไรถึงเวลาที่มึงต้องตายเลย ไปตายซ้ำนะล็อกเธอไอ้เวน ผุดขึ้นมาทำไม จะฝันจะฝัน ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยกูชนะแล้วเว้ย แค่เนี้ยวะ อุ้ยเลเวลหกสิบอุ้ยเสียงแล้ววะ เฮ้ย
เอ็งคิดว่ามันจบได้ยังไงเหรอ ไม่มีทาง
จบอย่างนั้นเหรอแล้วจะไงต่อฮะไหนบอกมาดิ เอ้ยกบ
แบบนี้ไงล่ะไอ้เวน
โอ้ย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 
ไม้ขาข้าซะดี
ว้า ดูเหมือนว่า เจ้าเด็กเวรนั้นจะมีปัญหาสินะ รีบไปจัดการให้มันจบๆดีกว่าและข้าจะไม่ให้ใครกำจัดเจ้าเด็กเวรนั้นเป็นอันขาด
สำเร็จสำเร็จแล้วข้าฆ่ามันได้แล้วเออฮ่าฮ่า ความรู้สึกแปลกๆอ้า เดี๋ยวก่อนแกคนตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรวะน่ะแกลุกขึ้นมาได้ยังไงเฮ้ย ฮะ
ใจแช่งสองคู่และอีเวนเลย เออ เออต้องไม่ใช่เบื่อแล้วสิ
เฮ้ยแกเป็นใคร ตามเสียงนี่ แกไม่ใช่ไอเด็กนั่นดิวะ
ก็เออสิวะ ไม่ว่า เอา จบให้มันจบไปคราวเดียวแล้วกัน ว่าไม่ใช่ปัญหานะดาบเก่าเลย เอา ไอ้ตัวไหนฆ่าเพื่อนข้าไอ้สัส คงจะเป็นสิ่งที่พวกข้าไปไม่นานใช่ไหม รีบออกมารีบจบงานนี้เถอะ ข้าเริ่มชักจะเบื่อแล้วสิ เอ้ยอยู่ไหน ข้ากำลังถามแกอยู่นะว่าแกอยู่ไหน
แกเป็นใครกันส่งไอ้เด็กนั่นมาเดี๋ยวนี้ถ้าแกยังไม่อยากตาย
ตายแล้วเหรอ เออนั่นน่ะสิ ผู้หญิงแกก็น่าจะรู้ดี ว่าคนตรงหน้าแกไม่ใช่ศัตรูที่สามารถเอาชนะได้ง่าย
ข้าจะลงจัดการเจ้าในมือของใคร
ๆอุ้ยมาสิโอ้ย เปิดตัวอย่างอลังการซะด้วย นี่สิก็สนุกหน่อย
แก ไม่ได้ แกรู้มากแล้ว แก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่แกเป็นตัวอะไรเนี่ยไอ้ก้อนหรือโครงกระดูกเนี่ย
มาข้าฆ่าแกซะดี อืมเดี๋ยวนะ แกไม่มีแถบเลือดนี่
แกนี่งั้นเหรอก็เออสิวะ เย้ ให้ข้าเห็นหน่อย เข้ามาเลย นี่ จะหนีไปไหน
เฮ้ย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  แน่จริงก็แถบเลือดมาสู้มาสิวะ
ข้าบอกข้าไม่มีแถบเลือดเลยวะ จะหนีไปไหน นี่นายไหนนี่นายแค่ไหนฉันนี่นายแค่ไหน
โอ้ยพี่โอ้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 
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวขี้โกงนี่หว่าถอดแขนโดนข้านี้ได้ไงเนี่ยโอ้ ไม่ใช่เจ้าแล้ว อ่า จะตลอดไปไป จะตลอด จะมาแกน่ากินเลยเดี๋ยว แกยังทิ้งข้าอีกนานแค่ไหนไม่ทราบ ข้าจึงต้องทนแรง เอาละเอาละ บอกเมื่อคืนกันที่ข้าทอดเด็ดไป ไกลแค่ไหนฮะ อืม จากเป็นคนสุดท้ายข้าเป็นข้าของแกรู้นะ เอ้ยน้อง อ่าร้อนจริง เอาล่ะถึงเวลาจบเกมนี้ เป็นชิ้นกัน จบแล้วเหรอเนี่ย ถ้าข้าเจ้าจบแค่นี้เหรอ อ่า เออช่างเถอะ ยังไงข้าก็ไม่เชื่อได้ว่า เอาล่ะเมื่อกี้ที่บอกว่ามีกี่คนนะที่โดนแทงหัวข้าง
เฮ้ย
ถาม เสียงอะไร
มันยังไม่จบหรอกนะเว้ย อืม
จบอย่างนั้นเหรอ ในชีวิตข้าดูสิเจ้ามีอะไรอีกฝนหยุดตกงั้นเหรอแค่นี้เองเนี่ยนะ อย่าทำให้ข้าขำไปหน่อยเลย แค่นี้เนี่ยนะ
ยังหรอกเว้ย
อ่า โอ้ย อะไรวะน่ะ โอ้ย
ยกสุดท้ายแล้วเว้ย สู้เลย
แม่ง โอ้ยแกโดนข้าเนี่ย เสร็จ ตีกันเองเนี่ยตาย เอาล่ะ จบเกมได้ยัง โอ้โห โอ้ย สีขาว เวชิ ข้าทำอะไรแก แน่จริง โย โยโย โยโย แหม ตามหาไอ้เวรนั่นสินะ ดูจากทรงถ้าได้สิงร่างแล้วไม่ตายง่าย คงจะนอนตายอยู่แถวนั้นสักที่เลยสินะ อ่า อ่าเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว ไงทีนี้แกไม่ได้สั่งเสียก่อนตายไหมสหาย
แกนะ เป็นคนที่แปลกชิบเป่งเลย เออ แกมันตัวอะไรกันแน่วะ
ฉัน ไม่รู้เหมือนกันสิ
ฉันไม่ได้ถามแก ฉันถามไอ้เด็กนั่น
อ๋อ โอเค ก็ได้เชิญพูดต่อ
วันแรกที่ข้าเจอแกนะ เธอก็แค่ เห็นว่าแกแค่หมดปลวก ตอนที่ข้าแพ้ไอ้ปืนใหญ่เวรนั่นสุดท้าย ได้ส่งขุมสู่นรก กลางทรมานที่นั่น ข้าสาปแช่งแกให้แกตายโหงกลับมาที่นี่เพื่อจะได้ฆ่าแกได้ง่ายๆ แต่ไม่ ข้าเฝ้ารอ จนในวันนั้น
วันนั้นเหรอ
ข้าได้เห็น ใครคนหนึ่ง ยื่นข้อเสนอให้กับข้า เขาจะให้ข้าออกมาจากที่นี่เพื่อไปล้างแค้น และใช่ตกลง แต่ข้อแม้คือ ถ้าแพ้ถ้าข้าแพ้หรือตาย มวลวิญญาณของข้า จะหายไปตลอดกาล ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด สูญสลาย เขาฉันไม่รู้เขาเป็นใคร หน้าตาชื่อ ไม่เลย มีแค่เสียง พลังทั้งหมดนี้ก็เป็นของเขา แต่มันยังไม่ใช่ทั้งหมดของเขาเลย แค่เสี้ยวพลัง ข้าหวังว่าข้าได้เจอแกนะไอ้หนู แต่สักวัน ข้าคงเห็นตอนนี้แล้ว สภาพข้า เหมือนกับ ไอ้หนอน ที่ไก่ตาย ทุกอย่างที่แกกำลังทำเมื่อทีนี้ ฆ่าเขาซะ
ตามสักข้าแทบไม่อยากฆ่าเจ้าเลย ข้ามีคำถามหนึ่งอย่างที่จะถามเจ้าหน่อย
ว่ามา
ไอ้เจ้านั่นน่ะ เสียงของมันน่ะ มี
เออ ก็มีนะ แล้วถามทำไม
อ่าไม่มีอะไรหรอก ข้าขอให้ดวงวิญญาณเจ้าไปเป็นสุขแล้วกัน เดี๋ยว
บอกไอ้เด็กนั่นด้วยแล้วกันนะถ้ามันฟังอยู่
ข้าจะบอก
ว่าสนุกมากเลย
ได้ แล้วว่าจะให้เจอในสิ่งที่ไม่อยากจะเชื่ออะไรแบบนี้ เอาละ คุณก็ต้องไปคุยกับเจ้าเด็กนั่นหน่อยแล้ว
ที่นี่ ที่ที่ไหนวะเนี่ย เออ มัน ทรายเหรอหรือว่าอะไร เออ คุณแล้วคุณเป็นเป็นใครนะ นายยังไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ตอนนี้หรอก เดี๋ยวพอนายตื่น ฉันจะส่งของอย่างให้นาย แล้วก็นายจะรู้เองว่าฉันเป็นใคร เพราะว่า ไว้เจอกันแล้วกันนะ ไอเด็กเวร เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งจะเดินไปไหน เดี๋ยว ผมขยับไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้คุณลูน่าโอ้ เอออุ้ย ลงจงเลย เออคุณลูน่าครับ เออ ที่ไหนครับ
ข้าสร้างมิตินี้ใหม่นะ เออแต่ว่า ด็อกนะ
อ่าครับผม ช่วยเขาไว้ไม่ได้ ผมทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรหรอก
เสีย มากมากเลยอะ
ข้าพอจะเข้าใจเจ้านะ แต่ด็อกเขาไม่ได้ตาย
บอกฮะหมายความว่าไงนะครับ
ด็อกเขาน่ะ เชิงว่าไม่ใช่ทั้งสิ่งมีชีวิตหรืออะไรทั้งนั้นแหละ เขาเหมือนกับโมเลกุลบางอย่างที่ตายไปแล้วก็กลับมาใหม่ได้ เจ้าแค่ต้องรอเขาหน่อย
รออะไรครับ
ใช่ เจ้าแค่ต้องรอเขา
แต่ว่า เขามีโอกาสกลับมาใช่ไหมครับ
ใช่
เฮ้ยนึกว่าต้องเสียเขาไปซะแล้ว แต่มังกรกับลุงก็กลับมาไม่ได้อยู่ดี เออ แล้วมิตินี้คือยังไงต่อครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกหกอะไรวะเนี่ย พิกัดมิติ ฮะ เดี๋ยวนะ ที่คนนั้นบอกว่าจะมีของรออยู่ตอนตื่นเหรอ หรือว่าคือเนี่ยเนี่ยนะ เออคุณรู้นะเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังหน่อยนะครับ เออ
พอที่จะเข้าใจแล้ว เขาคนนั้น ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ดาบเพลิงปีกเพลิงนั่นคืออะไร แต่เหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ทรงพลังมากเลยนะ
ครับเขามาช่วยผมแล้วเขาก็ไป ผมไม่รู้อะไรนอกจากนั้นเลย อืม เอาละแต่ผมก็ต้องไปตามมิติเพื่อจะได้รู้ว่าเขาเป็นใคร งั้น ผมเออแล้วเครื่อง เออพวกเครื่องอะไรพวกนี้ครับ
ไม่ต้องห่วง เจ้าไม่ได้ไปอีกนานนั่นแหละ
ทำไมครับ เจ้า
อยู่ช่วยข้าที่นี่
เอ่อ อยู่ช่วยคือยังไงล่ะครับ
ช่วยสร้างนะ
เกือบ ผมจะไม่ได้ไปไหนจนกว่าจะทำสร้างนี้เสร็จใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ เออเออ เออคุณผู้ชมครับช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ลาก่อนนะครับก็ต้องทรมานอย่างนี้แหละ Goodbye อ้าว